Freedom, health, and hope.
Make life better.
คุณศิรินทร์ คงอุดมศิลป์ จบปริญญาตรีโรงพยาบาลศิริราช จบปริญญาโท เอ็ม บี เอ การตลาด และเป็นผู้เชี่ยวชาญด้านการจัดโปรแกรมสารอาหารเพื่อฟื้นฟูสุขภาพ
นะคะ โปรแกรมลดน้ำหนักเนี่ยทุกโปรแกรมของ Unicity นะคะเราจะออกแบบมา ให้ใช้ตามพฤติกรรมของคนนะคะ เพราะฉะนั้นโปรแกรมลดน้ำหนักเนี่ยเภสัชกรของบริษัทจะมีการอบรมให้ในทุกๆเดือนนะคะ ให้ท่านดูในตารางที่ทุกท่านสมัครแล้วเนี่ยเขาจะมีการส่งตารางประชุมนะคะของแต่ละเดือนไปที่บ้าน เพราะว่าเฉพาะโปรแกรมลดน้ำหนักตัวเดียวเนี่ยท่านจะต้องใช้เวลาในการฟังความรู้แบบละเอียด ถ้าท่านจะดูแลลูกค้าแบบละเอียดนะคะ อย่างน้อยเนี่ยสองชั่วโมง นะคะ ในการที่จะเรียนรู้เขาแบบละเอียดจริงๆ เพราะอะไรรู้ไหมคะ เราไม่อยากให้ท่านไปเป็นเหยื่อ ไปเป็นแพะของคนที่โยโย่จากยาและจากการคนที่กินยาลดความอ้วนจากภายนอก นะคะ ตัวลดน้ำหนักของ Unicity เนี่ยออนยืนยันว่าเป็นตัวที่ได้ผล และโดยหลักการได้ผล และโดยการใช้จริงๆก็ได้ผล แต่มันมีวิธีการใช้ ซึ่งถ้าจะให้ดีออนอยากให้ทุกท่านมามาเรียนอีกคอร์สหนึ่งสำหรับการลดน้ำหนักโดยเฉพาะนะคะ แต่ทีนี้เอาตัวง่ายๆก่อน เริ่มแรกเลยเนี่ยถ้าลูกค้าจะลดน้ำหนัก ท่านจับล้างสารพิษก่อนดีท็อกก่อน เพราะอะไรรู้ไหมคะ คนที่มีสารพิษล้นอยู่ในร่างกาย ร่างกายมันจะสะสม เขาเรียกว่าจะมีการเขาเรียกกลไกพิเศษของร่างกายในการที่จะเอาสารพิษออกจากเลือด โดยการเอาไขมัน ไปหุ้มกับสารพิษไว้ จากหลอดเลือดเรา แล้วเอาไปฝากไว้ ในเนื้อเยื่อข้างนอกก่อน ฝากวันแรกไขมันมันจะนิ่มๆนะคะ มีสารพิษเข้าไปอีก มันมันเคลียร์สารพิษไม่ทัน มันก็จะเอาไขมันเนี่ย เป็นเม็ดไขมันหุ้มสารพิษก่อน สารพิษจะได้ไม่ไปทำลายหลอดเลือดเรา หุ้มเสร็จเอาไปดันไปฝากไว้ข้างนอก ฝากไปฝากมาเซลลูไลท์เต็มตัวเลยนะคะ เพราะฉะนั้นท่านจะเจอหลายคนที่เวลาที่เขาจะ ตัวอ้วนๆจับดีท็อกไปแค่ชากับคลอโรฟิลไป บางคนน้ำหนักลงได้สองกิโลห้ากิโลเจ็ดกิโลนะคะ เพราะฉะนั้นอันนี้คือเป็นสิ่งที่ชัดเจนมาก เพราะฉะนั้นพอ หลังจากนั้นสองอาทิตย์แล้วเนี่ยถ้าเขาจะลดน้ำหนักท่านก็เข้าสู่กระบวนการ burn นะคะ คือให้อย่างอย่างน้อยต้องสองอาทิตย์ในการที่เคลียร์พวกสารพิษออก ก็เข้ามา burn มา burn ปุ๊บก็เลือกได้เลย <coughs> ก็จะมี สองเรื่อง เรื่องที่หนึ่งป้องกันไขมันใหม่ อันที่สอง ขจัดไขมันเก่า ทำสองเรื่องนะคะ เพราะฉะนั้นก็มองหน้าเขาแล้วก็ถามเขาว่าคุมอาหารได้ไหม คือถ้าคุมอาหารได้ไขมันใหม่ที่รับเข้าก็น้อยถูกไหมคะ เราก็เผาไขมันเก่าอย่างเดียว แต่ถ้าบางคนคุมอาหารก็ไม่ได้นะคะ ออกกำลังกายก็ไม่เอา เพราะฉะนั้นก็ต้อง full set นะคะ ตัวแรกเลยเนี่ยคือตัวป้องกันไขมันใหม่ก่อนนะคะ ตัวแรกก็จะเป็นตัวจับไขมันนะคะ ทานก็ง่ายๆเลยก็คือมื้อหนึ่งเนี่ยสักสองถึงสี่เม็ดนะคะ กระปุกเขาจะเป็นสีฟ้าๆแบบนี้ โอเค นะคะ โอเคนะคะ หน้าตาจะเป็นแบบนี้นะคะ ชื่อว่าไคโตลิก นะคะ แต่ว่าตัวไคโตลิกของที่นี่เนี่ยข้อดีคือกินแล้วท้องไม่อืด อันนี้เป็นข้อดีเลย ข้อที่สองคือเขาจะมีในกลุ่มของพวกวิตามินซีอยู่ในไคโตลิกของเราด้วยนะคะ ทีนี้เวลาใช้เนี่ยพกไปนะคะ ทานพร้อมอาหาร หรือจะก่อนอาหารแป๊บเดียวแล้วกินข้าวให้เขาให้เขาลงไปทำงานกับอาหารได้ทันนะคะสำหรับตัวไคโตลิก ส่วนตัวนี้อีกตัวหนึ่งนะคะเขาเรียกตัวนี้เป็นตัวที่จับไขมัน ส่วนตัวนี้จะเป็นตัวที่จับนะคะ ไม่ให้เราเปลี่ยนจากแป้งไปเป็นน้ำตาลนะคะเขาเรียกว่าหยุดกลไกนั้นถ้าเราจะหยุดกลไกตัวนี้เนี่ยก็คือเราก็จะกินก่อนอาหารสักประมาณสักห้านาที ไม่ให้น้ำย่อยมันสร้างนะคะ ตัวนี้ชื่อว่าอีควาลีน คนไทยนะคะ ส่วนใหญ่อ้วนก็คืออ้วนจากเนื้อสัตว์คู่กับแป้ง สังเกตไหมคะ เรากินข้าวก็เป็นข้าวกะเพราไข่ดาว เพราะนั้นเราจะมีข้าวเสมอ มีวันนั้นมีลูกค้านะคะ อดข้าวแทบตายนะคะ น้ำหนักไม่ลด เพราะว่ากินไคโตลิกอย่างเดียว แต่ว่ากินแต่ขนมจีนราดน้ำปลา <laughs> นึกออกไหมคะ อุตส่าห์ไม่กินไก่ทอดนะ คือเป็นคนที่ชอบกินปีกไก่ไก่ทอดเนาะ ไม่กินนะ เอาไก่ออกหมดเลยนะ ไม่กินแกงไก่ ไก่ก็ไม่ใส่ กินแต่มะเขือนะ แล้วก็กินเส้นขนมจีนเยอะมากเลย แล้วก็ราดน้ำปลาลงไปหน่อย ปรากฏว่าอ้วนเอาอ้วนเอา เธออ้วนแป้งนะคะ เพราะนั้นถ้าเรารู้ว่าเขาอ้วนแป้ง เราก็หยุดที่แป้งของเขานะคะ เพราะนั้นแต่ถ้าเป็นคนที่คุมอาหารได้ เช่น อาหารมันไม่กินเลย อาหารแป้งลดลง ใช้พวกนี้ก็คือจะใช้น้อย ก็ใช้ตัวเผาผลาญได้เลยนะคะ